สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ยามเช้าเนาะ วันนี้ก็มาทักทายอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาตัดผักตัดบวบหอมน้ำเต้านะคะ วันนี้ ก็จะถ่ายมุมเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็ห้อยตรงเตงเยอะขึ้นนะคะ พืชผักในครั้งนี้เนาะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาตัดน้ำเต้านะคะ แล้วก็บวบหอมค่ะบวบหอมก็โดนแมลงวันทองเจาะนะคะเนี่ย เป็นแผลนะคะ ยางก็ออก ก็ส่วนนี้นะคะ ก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นไข่ขางนะคะ เน่าเนาะ นี่บวบหอมนะคะ อันนี้เป็นบวบหอมที่พี่นานะคะ ช่องปลูกผักตรีพงษ์นะคะ ส่งเมล็ดมาให้ปลูกนะคะ ลูกก็จะค่อนข้างไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกลูกยาวนิดนึง แล้วก็ผิวเรียบ ผิวสีออกขาวๆนวลๆออกเหลืองๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะเนี่ย อันนี้ลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใช่เนาะ นี่ค่ะ ลูกเล็กเออ เวลาแก่แล้วลูกเล็ก อ่ะ อันนี้ อันนี้คือบวบหอมทั่วไปนะคะ ที่ปลูกแล้วก็ขาย เอ่อ ขายผลขายลูกตามตลาดนะคะ นี่ พอแก่มาก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้ก็เอาไว้ประดับหน้าบ้านนะคะ อืม อันนี้ของพี่นานะคะ ที่ให้เมล็ดมาปลูกอะค่ะอันนี้ฟักของเรานะคะ ออกสีนวลแล้ว อันนี้ก็คือลูกแรกเลย อันนี้ก็พาชมก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดเนาะ น้ำเต้านี้ น้ำเต้านี้นะคะ ก็จะเป็นผลใหญ่กว่าที่เขาขายตลาดนิดนึง เพราะว่าตอนซื้อเมล็ดมานะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำเต้ายักษ์ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ยังไม่แก่นะฟักนะคะ ฟักขึ้นนวลแล้วค่ะ บวบแก่นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างไปแก่นิดนึง แต่ก็ยังแกงได้นะคะ นี่ฟัก ไม่รู้ฟักหรือแฟงนะคะ แต่เราเรียกรวมกันเลยฟักแฟงนะคะ อันนี้ลูกยาว อันนี้ลูกยาวนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกสั้น อันนี้ฟักไส้ตันนะคะ หน้าซองก็เขียนไว้ว่าอย่างนั้นเนาะ ฟักแฟงไส้ตันนะคะ นี่อันนี้ก็ผลแก่เอาไว้ให้แก่นะคะ อันนี้ จะตัดดีหรือว่าเอาไว้ทำเป็นผลแก่ดีนะคะ อืม นี่น้ำเต้าสวยๆเลยค่ะ ยังไม่แก่นะ มุมเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะท่านผู้ชม นี่ อยู่บน ต้นมะกรูดนะคะ ก็มี ตรงโน้นอีกลูกหนึ่งนู่นนู่นลูกหนึ่ง แล้วก็ ข้างล่างอีกลูกหนึ่งนะคะ อืม เดี๋ยวเราขอตัวตัดนี่ค่ะ ตัดพืชผัก บนค้างนี่ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตัดน้ำเต้าก่อนเลยนะคะ ลูกแรกเนาะ นี่เลยค่ะ สวยๆ ใหญ่ๆเลย วางไว้นี่ก่อน อันนี้ลูกที่สองนะคะ นี่ตัดแล้ว เพราะว่าลูกแก่เราเอาไว้สองสามลูกแล้วค่ะ ที่เหลือก็ตัดไปต้มนะคะ ตัดบวบหอมด้วย แก้วมังกรนะคะ สุกอยู่สี่ลูกนะคะ ก็จะเก็บไปด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นผักที่เราตัดได้วันนี้นะคะ ผลผลิตจากสวนเกษตรของเรานะคะ ที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ บำรุงด้วยปุ๋ยคอกแล้วก็ ลดสังเคราะห์แสงนะคะ มีฉีดพ่นฮอร์โมนไข่บ้างนะคะ ก็จะได้ผลผลิตมา แบบนี้เลยนะคะ แบบอินทรีย์ไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะคะ ก็ได้ผลผลิตนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นความสุขความภูมิใจนะคะ ของคนชอบปลูกนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ